นะครับ วันนี้วันจันทร์จะรู้ราคานะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Dota ทู หรือ Defense of the Ancient นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือหลายๆคนอาจจะไม่รู้เลยว่ามันคือเกมอะไรนะครับ มันคือเกม MOBA และทุกคนก็อาจจะได้เคยได้ยินนะครับว่า MOBA มันเกมแนวไหน ก็นั่นแหละครับ อาร์ วี ตามนั้นเลย
Who's commissioned to revoke?
ซึ่งถ้าเรากดค้นหาคู่ต่อสู้แล้ว เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าเลือกตัวนะครับ ทั้งหมดก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบ
Five seconds remaining.
ยี่สิบสามตัว โดยประมาณ อันนี้ผม อันนี้เอาเท่าที่ผมนับได้โดยประมาณ แต่ผมยังไม่ได้นับหรอก เคย เคยนับไปแล้วแต่จำไม่ค่อยได้ก็โดยประมาณยี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามตัว มาถึงเขาก็จะให้เราแบน แล้วก็จะให้เลือกฝั่งละสองตัว อันนี้คือธรรมดาไม่ใช่แรงไม่ใช่อะไร นะครับ ฝั่งเราเลือกมิดไป ผมซึ่งมีความเก่งกาจในเกมนี้มากแบบเล่นมามากกว่า สองพัน ชั่วโมงนะครับนั่นถึงผมผมจะเล่นตัวที่เล่น
Five seconds remaining.
ผมจะเล่นตัวที่เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวโชว์ไก่ ไม่ดี เรียบร้อยครับ ค้างไปหนึ่งดอก ไปแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห frame rate นะ frame rate ไปแล้ว ค้างไปอีกแล้วครับตอนนี้สำหรับตัวที่ผมเล่นนะครับ คือตัว Sand King ชื่อมันคือ Sand King skill หนึ่งของมันคือเป็นการ stun เป็นการพุ่งตัวเองครับเป็นการมุดดินพุ่งตัวเองเข้าไป stun ศัตรู เป็นเวลาตามที่มันเขียนอยู่ครับ สองจุดสอง วิ ถ้าอัพเต็ม ระยะก็จะไกลขึ้น และความเสียหายก็จะแรงขึ้นถ้าอัพไปเรื่อยๆ skill สองก็คือหายตัว แล้วก็ทำ damage ต่อพื้นที่รอบๆ skill สามก็คือเมื่อตี เมื่อตี creep ตัวไหน มันก็จะติดพิษ และพอ creep ตัวนั้นตาย มันก็จะทำ damage กับสิ่งที่อยู่รอบๆนะครับ ตาม ตามระยะที่มันเขียนอยู่ ไม่รู้เขียนตรงไหน ulti ของผมคือ Epicenter เอ่อ Epicenter นะครับ คือมันเป็นการที่ยืนไล่ ยืนไล่ skill ประมาณ อ่า ประมาณสองวิ ยืนไล่ skill ประมาณสองวิ แล้วมันจะทำการกระเทาะพื้น แล้วมันจะมีมันหกครั้งความเสียหายต่อครั้งก็คือหนึ่งร้อยสิบ จะเคลื่อนที่ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดน แล้วก็โจมตีช้าลง สามสิบ เมื่อโดนเช่นกัน มี cooldown อยู่ร้อยกว่าๆแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็มาซื้อของไปเลย เจอในเกม ซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามา ในเกมแล้วนะครับ นี่คือคือภาพในเกมค่อนข้างจะต่ำนิดนึงเพราะว่าผมปรับต่ำสุดเลย
It's pronounced Admiral.
เพราะว่าไม่อยากจะให้กระตุก แต่มันก็ยังกระตุกอยู่ ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นไป คราวนี้พนันไปห้าสิบนะครับ ระดับผมแล้วแบบต้องพนัน ต้องพนันห้าสิบมันไม่ได้ เกมก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้ มี มีเลนเหมือน เหมือน อาร์ วี เลย แต่ต่างกับที่มันจะอยู่บนคอมแล้วก็ละเอียดกว่า คนที่เล่นในนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่มีการเปิดไมค์พูดกัน แต่จะมีการด่ากันทางฝีปากอย่างรุนแรง ถ้าเป็นแรงนะครับ ถ้าเป็นธรรมดามันไม่ค่อยมี แล้วก็เรารอเวลา เราเรารอเวลาแย่งลุ้น ใน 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 ในช่วงเวลานี้รอคลิปเดินนะครับ เราก็จะมา เราก็จะมาทำการ
Thirty seconds to battle.
ดูนะครับว่า draft ของเราเป็นยังไง ซึ่งผมก็เล่นเกมนี้ก็เพื่อความสนุกล้วนๆ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้จริงจังอะไรนั้น แต่เล่นเพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้เรื่อยๆ ซึ่งเรื่องดงเรื่อง draft เรื่องอะไรเรื่องความรู้เลย ไม่มีเลยครับ เอาจริง ไม่มีความสามารถในการดูเรื่อง draft เรื่องอ่านเกมเรื่องอะไรทั้งสิ้น ตัวอะไรมาก็แค่ซัดมัน อ่ะพูดมาแล้วเพื่อนจะให้ด้วยฮะ ทำไม ทำไมฮะ ฮะ ทำไมฮะ ทำไมฮะ ตอนแรกผมจะ stun มาสองตัว มันพุ่งไปแล้วมันสามารถ stun stun หมูนะครับตัวนี้ Sand King coming ไม่ได้แดกหรอกไอ้น้อง นะครับแย่ง rune มาได้เมื่อกี้คือการคือคือการแย่ง rune นะครับ มันจะเป็นทุกที่เลยตรงนี้ตรงนี้จะมี rune จะมี rune สี่ทิศ จะเกิดจะเกิดการแย่ง rune กันทุกที่ เพื่อชิงความได้เปรียบครับ เพราะว่ามันจะได้โกเพราะว่ามันจะได้เนี่ยเงินสี่สิบบาทต่อคนของของแต่ละทีมฝั่งนั้นได้ไปอันหนึ่งก็ได้แค่สี่สิบก็ได้มาสี่อันคูณสามสี่คูณสามได้เท่าไหร่ครับ ฮัลโหล ได้ร้อยยี่สิบครับ ก็คือเราจะได้เราจะได้เปรียบศัตรูมาร้อยยี่สิบนี่ผมก็ซื้ออ่าผมก็ซื้อ Magic Stick มาเลย ก็คือเป็น item ที่เวลาศัตรูใช้ skill ในในในระยะของ item มันก็จะ มันก็จะทำการอ่าดูดอ่าดูดเป็นเลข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 ไป แล้วพอแล้วแล้วแล้วเราก็สามารถกดได้ มันจะเพิ่มเลือดเพิ่ม mana ได้ มันเอาไปมันเป็นของเอาไว้ใช้ยืนเลน กับศัตรูที่ใช้ที่กด skill บ่อย ซึ่งเรามามองแล้วก็เออเชคก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น ซึ่งซื้อมาก็ไม่คุ้มอะไร ถ้าเอ้ยซื้อซื้อมาก็ได้อยู่ แต่อาจจะไม่คุ้มที่จะอัพเป็น Magic Wand Magic Wand ก็คือเป็นขั้นอัปเกรดนะครับของ item เราก็ไล่มันออกไป แล้วก็ aggro creep ได้มา แล้วก็ ลา creep ไป อันนี้คือจะลา creep ง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอ๋อเรียบร้อย ผมซื้อ Quelling Blade มา ปกติตัวนี้มันตีเบามาก ลา creep ตัวไหนไม่ได้เลย นี่ครับ ผมอันนี้ไป ผมพุ่งใส่มันพร้อมที่ พร้อมทางที่ creep เลือดน้อยครับ เพื่อที่จะได้ทำ damage กับมันแล้วก็ลา creep ไปด้วย มีประโยชน์คูณสอง เราจะไม่ปล่อยให้อะไรพลาดเราไปขาด กดคลิกที่ตัวเป็นการ aggro creep แต่ไม่ต้อง aggro แล้วแม่งตีกูใหญ่เลย แล้วก็อัพ skill สามขึ้นมาครับ เป็น skill สามเนี่ย อย่างที่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายดู ตีตัวนี้ไปใช่ไหมครับ อ่ะ ตีตัวนี้ไป รอศัตรูเข้ามาใกล้ ศัตรูมันไม่เข้ามาใกล้นะครับ มันรู้ มันเป็น combo ได้เนี่ยทำอย่างนี้แล้วมันจะโดน damage รอบๆ หลบไป คือการ อันนี้คือการ deny creep ครับทำให้ศัตรูได้รับเลเวลน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรพ่อโคตรแม่ดี ทุกๆสองนาทีจะมีการเกิด rune อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สองที่มันจะสุ่มเกิดแต่ละที่ เอ้ย มีคนมาเสือก ไม่ดีไม่ไม่ดีไม่งามมาซะเลย ไม่ดีไม่งามมาซะเลย ไม่ดีไม่งามมาซะเลย เออ ซื้อเกิดแต่ละที่ เย็บ creep เยอะ อ้าวอ้าวเพื่อนโดน เพื่อนโดนอ้าวอ้าว ทำไมฮะทำไมฮะ ทำไมฮะ ทำไมฮะ แลกแลกกันไปไหมเออแลกกันไปครับ พอจะพอได้อยู่ผมซื้อรองเท้ามาแล้ว มันไล่ผมมันไล่ผม เดี๋ยวผมรอสวน แล้วก็ creep ไปด้วยครับ มันโดน damage นี่ไปอีก เหนือทรายแล้วก็ฮิวเลือดเหนือทรายมันจะหายตัวนะครับ ดีตรงนี้แหละ สามารถสร้างความได้เปรียบได้อย่างดีเยี่ยมเกมมันค่อนข้างจะละเอียดเกินไปนะ ถ้าถ้าจะเทียบกับ อาร์ วี เพราะว่ามันเป็นเกมบนคอมอะ แล้วก็ได้อยู่ไอ้เกมเป็นการผมกดคลิกที่ศัตรูครับ ให้ creep มันดันเข้ามา ให้ creep มันเล็งผม ถ้าผมคลิกที่ตัวตัว creep มันจะหันมาตีผม เขาเรียกเป็นการ aggro creep เป็นเทคนิคการ aggro creep มันจะเป็นการที่มันจะทำให้อ่าเราได้ลา creep ที่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตันไปได้ creep ด้วยเห็นไหมครับ ได้ damage ด้วยได้ creep ด้วย มันดีอยู่แล้ว คุ้มค่าอยู่แล้ว นี่ครับทำ damage ไปเวลสองแล้ว damage แรงด้วย เออ เพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่ คนยังไม่ออกจากนี่ครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในโซนของ creep อยู่ ซึ่งคุ้มค่าแน่นอน ทุกประการ เล็กๆดีๆ และมันจะตายสองตัวเห็นไหมครับ ตายสองตัวเลย จากผลกับ skill สาม อ่าทีนี้ อ่าทีนี้มันก็ฟาร์มไป ผมก็ไม่อยากจะตีสู้มัน เพราะว่าตัวมันเป็น carry มันมันตีระยะไกลดีอยู่แล้ว นี่มันเข้ามันเข้ามาแล้ว
Your top tower!
Use your words! Your top tower is under attack.
กูคิดอะไรของกู อยู่นะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เออ สวย เออเออนี่ จังหวะผมได้ละ ulti ได้ละ แล้วก็ ulti ใส่นั่น
Is happening to your top tower?
แต่มันกด ulti
Killing spree!
มัน damage เลยไม่เข้าเลย แต่มีค่านี้ได้ แลก support กับ sup ไป ผมควรกลับบ้านไหมไม่ควร เมื่อกี้เห็นอยู่ นี่นี่นี่
Dominating!
โอ้โห โดนซ้อนว่ะ รอดมาได้ ไม่รู้รอดป่ะ รอดละ โอ้ถ้าเมื่อกี้มันรู้ว่ามันฮุกมา มัน มันได้นะ แต่รอดแล้ว ไม่เป็นไร มันทั้งหมดพอดีมาเติม
Illusion.
รีบรีบเติมลดลดเอาลงเอาลง เป็นการ เป็นการลด stack ตัวเองทำให้มันเต็มเร็วขึ้นครับมันช่วยได้ ไอ้ที่ผมกดมาเลย mana มันยังเด้งอยู่ เพราะมันอยู่ในบ่อ รีบมาจะ ได้ถึงทัน
Your top tower is under attack.
ให้มันเร็วยิ่งขึ้น เพื่อลดระยะเวลา
Give your top tower a burial at sea.
มันเข้ามาลึกแล้ว ตอนนี้เพื่อนมันยังตามมาไม่ได้ มันเข้ามาลึกมาก ซึ่งซัดมากเลย
Your top tower is under attack.
เพื่อนเพื่อนมันเข้ามาแล้ว เนี่ยพอมีซุดเนี่ยเนี่ยลำบากผมเยอะเลย
Mega kill!
ได้ไปตัวหนึ่งแรกไป ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เสียเปรียบเป็นไงนะครับ สู้แล้วมันก็จะแพ้แพ้แพ้ ผมจะรีบขึ้น Ethereal Blade แล้วให้ไวที่สุด Ethereal Blade คือ item ชิ้นนี้ไม่อะไรคลิกเลยอะไรคลิกแหละเฮ้ยอะไรอะ Ethereal Blade ก็คือ item ชิ้นนี้สองชิ้นนี้ รวมกันเป็น Ethereal Blade
The watch bell is ringing!
ซึ่งต้องรีบขึ้นให้ไวที่สุด ต้องไปหาที่ฟาร์มเงียบๆเช่นตรงนี้ มันก็มันก็ไม่เงียบแล้วก็ไม่ปลอดภัยหรอก แต่ก็ถ้าถ้ารีบฟาร์มก็ได้อยู่ รีบๆเคลียร์เคลียร์เลนให้มันเสร็จ แล้วก็ถอยกลับมาอย่างรวดเร็ว ผมจะไม่ไปยุ่งในป่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ฟาร์มป่ามันก็ดีแหละ แต่ถ้าไปยุ่งในป่ามันจะมันจะยุ่งกับพื้นที่ที่มันปลอดภัยก็คือ safe มันจะมีมันจะมีแบ่งการการเล่นอยู่ก็คือ เป็นการเล่นแบบอาเป็นการเล่นแบบ aggressive กับ passive aggressive ก็คืออันอาจจะเล่นแบบอันตรายแล้วก็ดุดัน แต่ passive ก็คือจะเล่นแบบอ่าเฉยๆนิ่งๆ
Killing spree!
แต่แล้วก็ไม่ค่อยดุดันมาก แต่จะปลอดภัยมากๆ จะไม่ค่อยเสี่ยง ผมก็ต้องไปฟาร์มที่ที่เสี่ยง เพราะว่าที่ที่ปลอดภัยควรจะเป็นของ carry เพราะ carry ตายทีไรมันหนักหนาสากรรจ์ไม่ใช่เรื่องที่จะสนุกเลย carry ตาย
แล้วพอหลังจากนั้นเกมก็เสียเปรียบลงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็
อ่าได้เอ่อได้ทำให้ผมต้องพิมพ์ จี จี ไปแล้วก็แพ้ไปตามจบตามท้ายคลิป ซึ่งผมไม่อยากให้คลิปมันยาว ผมก็เลยจะตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นก็ไปดูสิ่งสวยงามได้ครับ จี จี ไป สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกมาก เพิ่งกลับมาเล่นตอนแรกก็เอาเอาแพ้ไปเลย งั้นสำหรับวันนี้คลิปของผมก็ลาเพียงแค่นี้ครับ ไปพบภาพสวยๆงามๆกับ ความพ่ายแพ้ของผมได้ที่ฝั่ง เรเดียนจะระเบิดนะครับ
Your middle tower is taking a drubbing.
เชิญครับ
This is how you win. Defend your Dire victory! The crown of sand has fallen.